ถามคุณธนวันหน่อย มือถือปัจจุบันใช้มากี่ปีแล้ว
ค่ะ โอ้ยหลายปีแล้วนะ
นับได้ไหม
ก็ออฟฟิศแจกให้นั่นแหละ ยังคงใช้อยู่ถึงตอนนี้
ประมาณสามปีนะ ทีวีล่ะ
ทีวีนี่อืมหลายปีเหมือนกัน
ลืมไปเลยใช่ไหม
ลืมไปเลยเพราะไม่ได้ซื้อเอง น้องชายเป็นคนซื้อ
แล้ว คิดว่าจะซื้อใหม่ไหม
ทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ซื้อเองเลย
ไม่ได้ซื้อเองเลยเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีความคิดที่จะซื้อใหม่
ใช่ ถูกต้องจนกว่ามันจะเสีย
นะฮะ แต่หลายคนเนี่ยรวมถึงผมก็กำลังคิดอยู่ว่าทีวีตอนนี้มันมีระบบใหม่ๆเยอะเป็นสมาร์ททีวีจะซื้อใหม่เลยดีหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้มันมีการจะก้าวเข้าสู่ดิจิตอลทีวีแล้วอ่ะไอ้ทีวีมันจะซื้อแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่า
อืม ซื้อรอเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าสิ
โอ้ยฉันว่ารอให้มันมาก่อนดีไหม
ก็นี่แหละเป็นคำถามว่า
ค่ะ
จะซื้อเลยดีหรือเปล่าตอนนี้หรือว่าจะรอต่อไปดี
อืม นั่นน่ะสิคะ ตอนนี้สับสนมาก เพราะว่าไม่รู้ว่าตกลงแล้วตกลงจะยังคงมีดิจิทัลทีวีปีนี้เขายืนยันนะว่าจะมี
อืม อืม ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็ตัว สามจี นี่ได้ใช้แน่นอน นี่แหละเดือนเมษายนเดือนนี้แหละนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ สี่จี เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ
ใช่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ไปถามคนนี้ดีกว่านายต๊อบ
เพราะฉะนั้น ค่ะ
wootthinan เขาไปรวบรวมข้อมูลมาให้ว่าคุณจะซื้อตอนนี้หรือว่าจะรอดีนะฮะ
อ๋อ ค่ะ ติดตามได้ในช่วงของ ไอ ที Refresh นะคะ แล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไอ ที รีเฟรช กับท็อปแอด wootthinan สวัสดีครับแหมหากคุณต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ หนึ่ง สมาร์ทโฟน สอง สมาร์ททีวี ไอ ที รีเฟรช ขอเสนอให้ท่านรอ ทำไมน่ะเหรอ ไปดูกัน ถ้าพูดถึงโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน บอกตรงว่าคนไทยหลายคนที่ลุ่มหลงไปให้กับ Samsung iPhone ถามว่านาทีนี้มันเจ๋งที่สุดในตลาดไหม คำตอบก็คือไม่ เพราะยังมียี่ห้ออื่นอย่าง แอล จี หรือ เอช ที ซี Acer Oppo ที่สเปคคุ้มค่ากว่าเมื่อส่งประกวดประชันกันด้วยราคามือหนึ่ง แต่ด้วยความวู่วามซื้อมือถือใหม่ของคนส่วนใหญ่ นั่นก็คือดีไซน์สวย หรูหรา กล้องชัด หน้าตาใช้งานดูสากลเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้สองค่ายยักษ์ใหญ่ของมือถืออย่าง Samsung และ iPhone สอบผ่านหลักสูตรการครอบครองโลกและเฉือนยี่ห้ออื่นอย่างราบคาบ แต่นาทีนี้ถ้าคุณคิดจะทุบกระปุกออมสิน แล้วนำเงินเดินดุ่มๆไปที่ช็อปขายมือถือทั้งหลายแหล่ หยุดคิดสักนิด หรือว่าไม่ทันแล้ว เพราะตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไป โอเปอเรเตอร์มือถือเขาเตรียมเปิดใช้บริการระบบ สามจี บนคลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เต็มรูปแบบแล้ว ก็จะทำให้ยอดขายสมาร์ทโฟนกระเตื้องขึ้นไปอีก นั่นแหละครับ ไหนจะเห็นโปรโมชั่นผูกมัดกับตัวเครื่องที่เหล่าผู้ให้บริการสัญญาณ สามจี นำราคาเด็ดๆมาห้ำหั่นกันอีก ตบด้วยเงินผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนอาจทำให้คนที่เพิ่งรีบซื้อเครื่องใหม่แล้ว ต้องช็อกไปเลยก็ได้ แต่ราคานี้ก็ปิดการขายลูกค้าผู้ลังเลได้มากนะเออ มาดูสมาร์ททีวีกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมครับ สมัยก่อนนะคุณผู้ชมบางท่านคงเคยจะมีโอกาสไปสัมผัสโทรทัศน์ที่เป็นจอตู้ขาวดำเวลาจะไปเปลี่ยนช่องทีเนี่ยก็ต้องเดินไปหมุนที่โทรทัศน์หมุนแกรกแกรกแกรกบิดบิดก็ดังแกรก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 นะครับจนกระทั่งพัฒนามาเป็นโทรทัศน์ยุคใหม่ ซึ่งเป็นโทรทัศน์จอแบนมีความสามารถคือควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลเวลาจะเปลี่ยนช่องนะฮะแล้วต่อมานะครับวิวัฒนาการของโทรทัศน์ก็เปลี่ยนมาเป็นโทรทัศน์ที่มีความสามารถที่ใกล้เคียงกับการใช้คอมพิวเตอร์ หรือว่าเข้าอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ เรียกง่ายๆก็คือว่าสมาร์ททีวีคราวนี้ถ้าจะคิดว่าคุณผู้ชมจะซื้อสมาร์ททีวีในตอนนี้แหละครับ เอ๊จะตัดสินใจยังไงดีนะ เมื่อพูดถึงผู้ผลิตทีวีรายใหญ่ของโลกอย่างโซนี่ ตอนนี้โซนี่เขามีทีวีแบรนด์บราเวียอยู่ ซึ่งเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ด้วยโซนี่ขาดทุนจากการผลิตทีวียี่ห้อบราเวียมาแล้ว แปด ปีติดต่อกัน ไม่ใช่ว่าโซนี่ขายไม่ดีนะครับ แต่ต้นทุนการผลิตมันสูง ยิ่งหลังๆโซนี่โดนซัมซุงและ แอล จี ตีตลาดแบบไม่ยั้งในเรื่องของการแข่งขันด้านราคา ณ ตอนนี้ผู้ชนะมีเพียงรายเดียวก็คือ พวกเราในฐานะผู้บริโภคได้ของดีราคาถูก เพราะคนขายมัวแต่ห้ำหั่นกันเอง ณ เวลานี้คุณเดินเข้าไปในแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าตามห้างใหญ่ๆ จอ แอล ซี ดี หรือ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ๆ นอกจากราคาจะเอื้อมถึงแบบไม่ยากเย็นแล้ว ยังมาพร้อมโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานหลายเดือน หรือแถมชุดเครื่องเสียงต่างๆ นานา การซื้อสมาร์ททีวีที่ต่ออินเทอร์เน็ตได้ในช่วงเวลานี้ ก็เลยไม่ต้องลังเลใดๆอีกแล้ว แต่คุณต้องทราบว่าเทคโนโลยีจอภาพที่จะมาต่อจากยุค แอล อี ดี ตอนนี้มันก็คือ โอ แอล อี ดี หรือ Organic Light Emitting Diodes เรียกง่ายๆ คือจอทีวีที่บางในระดับที่โค้งได้ ให้มุมมองแบบ CinemaScope เหมือนโรงหนังในอดีต ซึ่งเมื่อออกมาขายจริงๆ ราคาแรกจำหน่ายก็จะถูกตั้งไว้ที่ระดับ high-end แน่ เอื้อมไม่ถึงอยู่ดีแหละ แต่เดี๋ยวก่อนกระแสของดิจิตอลทีวีก็เริ่มเข้ามาแล้ว แต่ณตอนนี้บ้านเรายังไม่ค่อยเห็นทีวีที่มีแผงรับสัญญาณทีวีดิจิตอล ยิ่งถ้าใครซื้อทีวีในตอนนี้แล้วถึงเวลานั้น คุณจะต้องซื้อกล่องเพื่อรับสัญญาณทีวีดิจิตอลมาเพิ่มอีก ถ้าอยากได้อรรถรสในการรับชมทีวียุคใหม่ อ้าว ลองคิดดูว่าไหนจะกล่องดาวเทียมสารพัดทั้ง จี เอ็ม เอ็ม แซด Sunbox True พี เอส ไอ กลุ่ม Big โฟร์ หรือกล่อง ไอ พี ที วี ที่กองอยู่เต็มบ้าน สุดท้ายนี้ผมขอฝากคุณผู้ชมไว้ว่าจะซื้อสินค้าไอทีเหล่านี้ด้วยราคาระดับไหนก็ต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ ว่าจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่า แต่ที่สำคัญอย่าไปซื้อเผื่อเลยแหละครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายมากจ่ายน้อยแค่ไหน ถ้าคุณใช้มันไม่คุ้มค่า ก็ถือว่าเป็นของแพงทั้งนั้นแหละครับ พอไหมเนี่ย